เจริญรัตน์ณบัดนี้ครับ
อ้าวไหนขอเสียงคนอุดรหน่อยแล้ว ข้างหลังสบายดีบ่ คิดฮอดหลายๆ วันอาทิตย์นี้พร้อมไปเจอกันที่คูหากาหมายเลขอะไรครับพี่น้อง ฝั่งขวากาเบอร์อะไรครับ ข้างหลังกาเบอร์อะไรครับ อ้าวพร้อมๆกันให้ดังไปหาคู่แข่งสามร้อยเมตรยี่สิบสี่พฤศจิกากาเบอร์ โอ้โหสุดยอดมาก พี่น้อง ประชาชน ชาวอุดรที่เคารพรักทั้งหลาย โอ้กุมภาวาปีนี่ดีต่อใจหลายๆเลยนะเนี่ย พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาขอคะแนน ขอความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ให้คุณคณิสรหมายเลขหนึ่ง เป็นคำตอบสุดท้ายของพี่น้องชาวอุดร ผมมาที่กุมภาวาปีแห่งนี้เพื่อที่จะประกาศให้พี่น้องชาวอุดรได้ทราบว่าพรรคประชาชน ชัดและพร้อมที่จะเป็นนายกอบจคนต่อไปของพี่น้องชาวอุดรฟันธง ชัดแล้วครับพี่น้องว่าคุณคณิสร พร้อมจะเป็นนายกอบจของคนอุดรทุกคนไม่ว่าท่านจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขา เขาจะเป็นนายกอบจของคนทุกสี ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นสีส้มไม่ว่าจะเป็นสีม่วงไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง เขาจะเป็นนายกอบจ ที่พร้อมรับใช้คนอุดรทุกทุกคนอย่างแน่นอน วันนี้มันชัดแล้วครับ ไม่ว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี้ ท่านจะเลือกคนอื่น ที่มาจากพรรคการเมืองอื่น หรือมาจากเบอร์อื่นที่ลงในนามอิสระ เบอร์หนึ่งคนนี้แหละครับจะดูแลพี่น้องประชาชนชาวอุดรอย่างเท่าเทียมกันอย่างแน่นอน วันนี้ ชัดแล้วครับ ว่าใครจะแผ่วเราไม่แผ่ว เวทีเล็กเวทีใหญ่ไม่เกี่ยงเราไปหมดมันชัดเจนแล้วว่าคนที่ขยันกว่าเร็วกว่าและแม่นยำกว่าคือม้าตีนปลายที่ไล่กวดและจะเข้าสู่ชัยชนะวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอน มาถึงวันนี้ ชัดแล้วครับ ว่าแกเตรียมตัวมาเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีที่จะเป็นนายกอบจของคนอุดรทุกๆคนไม่ว่าจะสีเสื้ออะไร แกเป็นมาหมดแล้วในฐานะทนายความ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวอุดร เป็นรองนายกอบจมาแล้วสเต็ปต่อไป ชัดแล้วใช่ไหมว่าเขาคือนายกอบจคนต่อไปของพี่น้อง ชัดแล้วว่าทำงานอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่อนาคตใหม่เคียงข้างกันมาตั้งแต่ยังเป็นก้าวไกล ผมอดีตหัวหน้าพรรคอดีตแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลเป็นคนเปิดตัวเขา โดนยุบพรรคไปโดนตัดสิทธิ์ไปพรรคประชาชนเริ่มขึ้นใหม่เขาคนนี้ยังยืนอยู่เคียงข้างพวกเราสวดสวดให้เพิ่นหน่อยแล้ว ในการเลือกตั้งอบจครั้งนี้ชัดอย่างเดียวไม่พร้อมครับ ชัดอย่างเดียวไม่พอครับต้องพร้อมด้วยชัดและพร้อม พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับกับวาระร้อยวันแรกของนายกอบจคนต่อไปครับพี่น้องเลือกเขาวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบห้าเพิ่นทำงานได้เลยแม่นบ่แม่น คุยกันกับแกอาทิตย์ที่แล้วพี่นิด พี่น้องประชาชนที่เนี่ยล้านกว่าคน มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียงมาก็อาจจะเจ็ดแสนแปดแสนคน เขามีความหวังเขาฝากความหวังกับพี่ไว้ร้อยวันแรกที่พี่เป็นนายกพี่จะทำอะไรให้เขา ร้อยวันแรกที่มันหมายความว่าอะไรพี่น้องหมายความว่างบประมาณก็อาจจะยังไม่มาข้อบัญญัติแป๊บหนึ่งครับข้อบัญญัติบางอย่างก็อาจจะยังไม่มาแต่แกบอกแกคิดแล้วว่าร้อยวันแรกทำได้ให้เป็นของขวัญวันปีใหม่คนอุดรแกจะซ่อมถนนให้ปลอดภัยอะไรที่ไม่สว่างก็จะทำให้สว่างซะปีใหม่นี้ฉลองกันไม่มีการสูญเสียอย่างนี้ชอบบ่ชอบกับพี่น้องมากบ่มาก นอกจากร้อยวันแรกที่พี่น้องเลือกเขาเขาเข้าไปเขาจะทำงานใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าบอกต่อมาบอกว่าอยากจะกลับมาให้เศรษฐกิจคึกคักเอ๊ะคุณพิธาอีกเก้าปีก่อนจะกลับมาเป็นนายกประเทศได้เนี่ยมาเป็นทูตท่องเที่ยวให้อุดรก่อนได้บ่ อ้าวอย่างนี้ก็แปลว่าอเมริกงอเมริกาไม่ต้องการแล้วมาอยู่ที่อุดรมันซะเลย ไอ้ที่บอกว่าพร้อมนี่ไม่ได้พูดเล่นๆนะพี่น้อง ในประเทศไทยทั้งประเทศไทยมีอยู่จังหวัดเดียวที่มีมรดกโลกสองแห่งอยู่ในจังหวัดเดียวนั่นคือจังหวัดอุดรของพี่น้องพี่น้องต้องภูมิใจในจังหวัดของตัวเอง สวดๆให้ตัวเองหน่อยแล้ว เสร็จแล้วเป็นมรดกโลกผมก็ไปดูมาว่าบาเชียงเอ้ยโอเคปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภูพระบาทเพิ่งได้รายได้การท่องเที่ยวแค่ สามพัน กว่าล้านผมบอกเลยเป็นนายกเมื่อไหร่ทูตท่องเที่ยวชื่อพิธาเพิ่มขึ้นสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าฟันธง ผมไปดูมาในแผนที่เห็นอุดรธานีอยู่ตรงนี้เห็นหลวงพระบางพี่น้องลาวอยู่ตรงนี้เห็นฮอยอานเวียดนามอยู่อย่างนี้รอเท้งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ผมเชื่อมสามประสานเป็นไตรเมืองมรดกโลกไปเลย แต่ตอนนี้ขอให้เขาเตรียมพร้อมก่อนว่าทะเลบัวแดงเนี่ยกำลังจะบานแล้วเนี่ยคนจะมาเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมรถเมล์ไฟฟ้ามาเตรียมรับน้องท่องเที่ยวให้พี่น้องประชาชนหน่อยแล้ว ที่พร้อมไปมากกว่านั้นคือการทำงานเตรียมงานทีมสจ ทำงานแบบซุปเปอร์ท้องถิ่น บอกเลยว่ากุมภาวาปีนี้จอกหูหนูยักษ์นี่แกต้องจัดการไม่งั้นคนจะมาท่องเที่ยวมีแต่วัชพืช ไม่มีคนดูแลแกบอกต้องการถ้าจะไปที่หนองหานบอกเลยไร่อ้อยตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่มีโรคใบขาวอ้อยเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการตัดอ้อยแกต้องไปช่วยเขาวังสามหมอผู้ป่วยยาเสพติดเยอะมีเป็นพันๆต้องไปช่วยบำบัดเขา นายูงมีผู้ป่วยติดเตียงเยอะต้องมีสาธารณสุขไปด้วยนี่สี่ห้าจังหวัดทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วแกลงเป็นรายอำเภอ แกไม่เอาเป็นจังหวัด ไปมาก็หมดแล้วเนี่ย นี่คือความชัด และความพร้อมที่หาได้ในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขหนึ่งทนายคณิสรเท่านั้นครับพี่น้องครับ คำถามสำคัญ คำถามสำคัญคือ พี่น้องชาวอุดรพร้อมหรือยัง เขาอะชัดแล้วพรรคประชาชนอะพร้อมแล้วพี่น้องชาวอุดรพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง พอกันทีกับสิบสองปีที่ผ่านมาเปลี่ยนจากอดีตที่จำเจเป็นอนาคตที่จริงใจได้ไม่ได้ เปลี่ยนได้ไหมจากการเมืองกลับไปกลับมาให้กลายเป็นการเมืองตรงไปตรงมายังไงอย่างนั้นได้ไหม พร้อมหรือยังกับการเปลี่ยน ให้อนาคตให้การทำงานเป็นทีมให้มีสจสี่สิบกว่าคนสอบจสี่สิบกว่าคนทำงานเป็นทีมคู่กับเขาให้อุดรก้าวไปสู่ข้างหน้าเสียทีหนึ่ง เปลี่ยนแล้วให้โอกาสเขาเหมือนอย่างที่พี่น้องชาวกุมภาวาปีเคยให้โอกาสผม แต่ผมไม่มีโอกาสที่จะได้ทำแบบนั้น ไม่ได้มารับใช้พี่น้องอย่างที่พี่น้องเคยให้เจตจำนงมาขอโอกาสแบบนั้นให้พี่ชายของผมทนายคณิสรได้บ่ได้ครับพี่น้อง ถ้าได้เรามาย่อประเทศไทยอยู่ที่อุดรธานีไปด้วยกันยี่สิบสี่พฤศจิกาเข้ากุหากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ พรุ่งนี้เราเจอกันอีกหนึ่งวันครับขอบคุณมากครับ
อุดรขอเสียงอีกครั้ง
ยี่สิบสี่พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ เลือกคณิสรเป็นนายกอบจอุดรคำตอบสุดท้ายของคนอุดรเลือกคณิสรอุดรดีกว่าเดิม ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องชาวกุมภวาเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแฟลชมือถือกันครับพ่อแม่พี่น้องเปิดแฟลชมือถือกันขึ้นมาทุกคนเราจะทำให้แสงวันนี้เป็นแสงแห่งความหวังของเมืองอุดรธานีของเราที่กุมภวาปีชูโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแฟลชขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้อง
ไผ่พุทธา เอาเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวหยิบเอานะ อ่า เห็ดไฟพริบแพบเห็ดไฟพริบแพบ ทำไฟพริบแพบด้วยกันนะฮะ
ด้านหลังเปิดโทรศัพท์ไฟแฟลชขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือแสงที่ปลายอุโมงค์ของคนอุดร สิบสอง ปีที่ผ่านมาพอแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือความหวังของคนอุดรธานีวันนี้อุดรธานีถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไม่ใช่ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไม่ใช่ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราถ่ายรูปแห่งความประทับใจพร้อมกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกวันนี้พวกเรามารวมตัวกันเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่อุดรธานี ขออนุญาตทุกท่านเปิดไฟแฟลชขึ้นมา
นะครับอ่าเปิดไฟแผดขึ้นมาชูขึ้นสูงสู
เย้
ง นี่คือหน้าที่ประวัติศาสตร์หน้าที่ที่เราจะเปลี่ยนเมืองอุดร อ่า เดี๋ยวเราถ่ายรูปน้ำกัน นะครับถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันนะฮะ
เอาชูแฟลชมือถือขึ้นมาค้างไว้ครับพ่อแม่โศกไปโบกมาโบกไปโบกมาไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง สัญลักษณ์แห่งความเปลี่ยนแปลงของคนอุดรธานีของเรา
สาธุ
และเราตะโกนออกมาพร้อมกันดังๆว่า
ออกก็เลยนะ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์
หนึ่ง
เย้สายเว้ย นี่คือเสียงของประชาชน นี่คือเสียงของคนอุดรธานี นี่คือความหวังเดียวที่เราจะเปลี่ยนแปลงอุดรธานีให้ดีกว่าเดิม
อุดรสุดยอด แล้วแล้ววันเลือกตั้ง อย่าลืมไปเฝ้าหน่วยด้วยกัน สังเกตด้วยกัน เอาเกิบไปด้วย เอาสาดไปด้วย ใครนับคะแนนไม่มี ดึกเกิบใส่มัน อย่านะอย่าขานไม่ดี ไปเป็นคนเฝ้าหน่วย ช่วยกันทุกสิ่งเกิดขึ้น อย่าให้เราแพ้ เพราะกลเกมที่ไม่เป็นธรรม ไปเฝ้าหน่วยช่วยกัน ขอบคุณพี่น้องหลายๆ
เย้
หน้าต่อลมกี่ครั้ง ลุกเท่านั้น เกมอีกยาวและเดิมพันอันยิ่งใหญ่ เดินด้วยกันก้าวให้ไกล ตรงหน้าเรามีอนาคตใหม่ๆนาฬิกา ไม่หยุดเดิน ใครก็รู้ว่าไม่มีวันย้อนกลับ ประชาชน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ